เรามาดูกันสิว่าวันนี้เมืองไทยไร้ทาสแล้วจริงหรือ
ในยุคปัจจุบันปี 2535 นี้ ยังมีหลาย ๆ ท่านตกเป็นทาสของอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งๆที่น่าจะมีการ หมดการเป็นทาสกันมาตั้งแต่รัชสมัยพระพุทธเจ้าหลวงของเราแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหยิบยตินี้มาคุยกันแล้วล่ะค่ะว่า เมืองไทยไร้ทาสแล้วจริงหรือ
ใครมาเป็นเจ้าเข้าครอง คงจะต้องบังคับขับไส เคี่ยวเข็นเย็นค่ำกรำไปตามวิสัยเชิงเช่นผู้เป็นนาย เขาจะเห็นแก่หน้าค่าชื่อจะนับถือพงพันนั้นอย่าหมายไหนจะต้องเหนื่อยยากลำบากกายไหนจะอายทั่วทั้งโลกา นี่คือ พระราชนิพนธ์ของรัชกาลรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เตือนใจประชาราษฎร์นะคะเป็นนิยามหรือคำอธิบายที่ ถึงความเป็นทาสเฉลย ซึ่งคนรุ่นเก่าสมัยที่เรียนหนังสือเนี่ยจะต้องร้องเพลงนี้ได้เพราะอยู่ในวิชาขับร้องตัวของผู้พูดเองก็เคยขับร้องเมื่อ50 ปีก่อนนี่ค่ะอันที่จริงคำว่าทาสนะคะในตามความหมายของพจนานุกรมนั้นเป็นคำบาลีสันสกฤต ความหมายอันแรกนะคะ หมายถึงผู้ที่อุทิศตนแก่สิ่งที่เลื่อมใสศรัทธา เช่นเป็นทาสความรู้ทำให้เรานึกถึงพระคุณเจ้าหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุซึ่งท่านเป็นผู้อุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนาศึกษาค้นคว้าเผยแพร่และก็สั่งสอนพุทธศาสนิกชนประพฤติตนให้เป็นคนดีมีสติปัญญาพาตัวให้หลุดพ้นจากทุกข์และความเสื่อมทั้งปวง แต่ถ้าเป็นความหมายอันที่สองที่หมายถึงว่าผู้ที่ยอมตนให้ตกอยู่ในอำนาจสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นทาสยาเสพติดทาสความรักทาสเงินทาสกิเลสทาสอาหารเป็นความหมายในทางลบแต่จริงๆแล้วมีอีกความหมายนึงค่ะทาสนี่หมายถึงบ่าวทั่วๆไปคือผู้ที่ขายตัวลงไปเป็นผู้รับใช้หรือทาสในเงินที่เขาไถ่ค่าตัวมาเขาเรียกว่าทาสน้ำเงินพูดกันชัดๆคือขี้ข้านะคะ แล้วก็ ถ้าเผื่อว่า เป็นลูก ของทาสน้ำเงินอยู่ในบ้านเขานะฮะทาสน้ำเงินมาออกลูก ลูกก็เป็นทาสอีกเขาเรียกว่าทาสเรือนเบี้ย หรือขี้คลอกค่ะ
ถ้าเปรียบอาจารย์ผานิชเป็นทาส คงไม่ประหลาดเพราะเป็นทาสธรรมะแม่พระผู้วางเฉย ถ้าเปรียบคุณแม่บัวทองเป็นเฉลยคงเป็นเฉลยศักดิ์นักอนุรักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนคุณกรรณิกาเทวีต้องเป็นจำเลยคือจำเลยรักอย่าหนักใจ ส่วนผมไซโอภาสขอเป็นทาสเทวี ในเรื่องทาสอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าทาสเงินนะครับเพื่อนมีรีบอกฉันก็จะต้องมีรีบอกบ้างแต่ไม่ได้หันกลับมามองตัวเองว่าสถานะนั้นแตกต่างกันเพื่อนนั้นแม่เขาเป็นเท่าแก่เนี้ยวแต่แม่เราเป็นแม่ค้าขายส้มตำตำกี่ครกถึงจะได้รีบอกคิดดูสิครับ อันนี้นะครับ แม่ต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะครับเพื่อจะได้รีบอกคู่หนึ่งน่าสงสารเหลือเกินบางคนนะครับพ่อแม่นี่ก็รักลูกจนเกินเหตุลูกอยากได้เกมกดเอาซื้อเกมกดลูกอยากได้รถซิ่งก็ให้รถซิ่งปรากฏว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรเกมกดรถซิ่งเกมกดรถซิ่งพอเวลาไปขับรถซิ่งนึกว่ากำลังเล่นเกมกดนึกว่าชนแล้วตายจะได้ขึ้นมาใหม่3คันปรากฏตายไปเลย far and away ตายไปเรียบร้อย ก็เลยกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันนะครับ อีกทาสหนึ่งน่าสนใจคุณหญิงคุณนายบางคนเท่านั้นนะครับชอบเหลือเกินงานหลักก็คือตัดริบบิ้นเปิดผ้าแพรคลุมป้ายงานรองนั่นก็คือการร้องเพลงออกทีวี แปลกนะครับเวลาร้องเพลงนะคนธรรมดาทั่วไปร้องเพลงแล้วได้เงินแต่พวกคุณหญิงคุณนายเหล่านี้ร้องเพลงแล้วเสียเงินเสียเพลงหนึ่งเป็นแสน พอร้องเสร็จแล้วต้องบอกว่านั่นเป็นเพลง ไม่งั้นจะนึกว่าเป็นการสวดทานยะ
ฟังที่อาจารย์โอภาสว่าอาจารย์ก็เป็นทาสซะแล้วนะอาจารย์บอกว่าผมขอเป็นทาสเทวีประทานโทษถ้าเทวีอายุ50แล้วก็น้ำหนักอย่างนี้นะฮะแล้วหุ่นเนี่ย70 70อย่างนี้เอาไหมคะ ต้องถามก่อน นะคะ ทาสนะคะตัวไม่เป็นทาสมันมีทาสสองอย่างนะคะทาสตัวกับทาสใจเดี๋ยวนี้มีครบทั้งสองอย่างนะคะเป็นทาสสุรานารีภาชีกีราบัต ทาสสุราเดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะเห็นไหมครับประเภทที่พอวันสิ้นเดือนนั่นแหละกินเลี้ยงกันตั้งแต่วันที่31ธันวาวันที่2มกราไปทำงานยังแห้งอยู่เลยเดินเป๋ไปนะไปทำงานเพื่อนเห็นเฮ้ยอะไรวะเน็กไทมันทำไมไพร่ไปข้างเนี้ยเฮ้ยแล้วทำไมใส่รองเท้าดำข้างน้ำตาลข้างนะเนี่ยต้องบอกไหนเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยอีแก่ที่บ้านเนี่ยมันซื้อให้กู ไม่รู้ซื้อภาษาอะไรวะที่บ้านยังมีอย่างนี้อีกคู่เลย ลงได้ที่บ้านยังมีอย่างนี้อีกคู่ไม่ใช่อีแก่ซื้อผิดนะฮะไอ้แก่ใส่กลับมาเอง อะไรก็ด่าอีแก่ยันเลยนะฮะเป็นทาสนารีนะฮะโอ้ยหลงรักเขาไปเฝ้าไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลงไม่เห็นหน้าเจ้าเห็นหมาเจ้าวิ่งมาก็ยิ้มกับหมาเขาด้วย นึกถึงหน้าแฟนนะฮะ เป็นทาสภาชีอะไรม้าแข่ง ไปดู ท่านปัญญาท่านยังเทศเลยแม้เนี่ยคนเนี่ยมันโง่ไหมเวลาแข่งม้าเนี่ยรถตุ๊กรถแท็กซี่ไปนั่งดูม้าแข่งเสียเงินเสียทองไปซื้อหญ้าให้ม้านะที่เวลาคนแข่งม้ามันไม่เห็นโง่มาดูมั่งเลยใช่ไหมโอ้ม้าโง่ไหมนะคะ
ถ้าตีความตามกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าทาสเนี่ยหมดไปจากเมืองไทยนานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่ากฎหมายแรงงานในปัจจุบันก็ไม่ได้บัญญัติคำว่าลูกทาสกับนายทาสเอาไว้ แต่ว่าได้เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นคำว่านายจ้างกับลูกจ้างแทนนะครับ เพราะฉะนั้นทัศนคติของตัวเองอาจจะแตกต่างไปจากทุกๆท่านที่มองว่าทาสในปัจจุบันนั้นยังมีอยู่ ไม่เคยคิดเลยว่าทุกคนเป็นทาสเพราะถ้าหากเราตีความหมายตามพจนานุกรมแล้วเนี่ยทุกคนจะเป็นทาสหมดเลย ไม่ว่าจะไปชอบอะไรลุ่มหลงกับสิ่งใดก็จะเป็นทาสหมด นี่ทาสยุยี่แน่เลยคนเนี้ย นะ นี่ทาสขวัญพิรมเนี่ยนะนั่นทาสน้องเมย์ทาสน้องเมย์ เนี่ยจะทาสตันหยงเพราะชอบเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะทาสแห่งความงามเนี่ยฮะคนเราสมัยนี้เห่อความงามไหมไม่มีนะอย่างมาม่าบรูซเนี่ยงามไหมไม่งามเห็นไหมไอ้ประเภทจับนักร้องจับดารามาเสียงอะไรหมูหมากาไก่จับมาสวยหน่อย ช่วงบนใหญ่หน่อยช่วงล่างใหญ่หน่อยก็เอามาร้องเพลงเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจางหายไปแล้วนะคนเราเริ่มความคิดดีขึ้นนะฮะอีกหน่อยก็อาจจะมีสารฝันกรรณิกา2ออกมานะ อาจจะมีผานิชรวมฮิตนะหรือว่าบัวทองแรปมิวสิกมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าไม่มีทาสไม่มีหมดไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับซึ่งพระองค์ใช้เวลาถึง 30 ปีด้วยกันในการเลิกทาสและปัจจุบันก็ไม่มีทาสไม่มีแน่นอนครับ
อาจารย์โอภาสประกาศว่าแม่บัวทอง เป็นเฉลยของผู้อนุรักษ์ประจักษ์จิต พูดแบบนี้พูดแบบขอเป็นมิตร ขอเชยชิดรับไว้ในวงการ แต่พอฟังฟังไปชักใจเสีย ชักหูเพลียเพราะปากจัดประหัตประหาร เที่ยวเลาะลัดกัดไปหลายวงการใจที่บานกลับเหี่ยว ลงปรงหัวใจเลยขอเตือนหนุ่มน้อยค่อยๆนะลูกควรคิดปลูกไมตรีที่สดใสอย่าเป็นทาสวาจาที่พาไปจะเป็นภัยตามมาพาอับปาง แต่คุณผานิชมาสะกิดเรื่องทาสรักด้วยประจักษ์รักนั้นมันสดใสแต่พอพูดเพ้อพร่ำลำพันไปสู่เมรัยนารีภาชีเอ่ย แม้ดีจังเลยนะคะ ทีนี้พอมาถึงนะคะคุณอนุชิตคิดดีแล้วหรือคะ พูดแจ้งจะเรื่องการเมืองเรื่องยิ่งใหญ่จะพูดอะไรก็พูดเถิดถ้าถูกใจแต่ติดคุกเชิญไปติดเพียงคนเดียว ความจริงถ้าจะให้แม่แรปแม่ต้องแรปแบบนวลนางนะน้องกลางจ้องที่มีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ามีนะเขาจงช่วยยกมือบอกด้วยพอชื่นใจโอแรปก็ได้แรปก็ได้ ค่ะ ท่านที่เคารพทั้งหลายมีเพลงของ เอกลักษณ์ไทยท่อนสุดท้าย ฟังแล้วมันได้ความคิดความอ่านค่ะเขาบอกว่าไทยไม่เคย เป็นทาสให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดีค่ะ พระและวัดไม่ได้หมายถึงพระพุทธศาสนาอย่างเดียวนะคะเราหมายถึงพุทธคริสต์อิสลาม ทุก ศาสนาเพราะว่าพระศาสดาแห่งทุกศาสนานั้นมีพระประสงค์ให้มนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างด้วยความผาสุกนั่นก็คือมนุษย์จะต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีจริยธรรมมีคุณธรรมและมีพฤติกรรมที่เหมาะสมแห่งความเป็นมนุษย์ค่ะไม่ตกเป็นทาสกิเลสทาสตัณหาอารมณ์ที่ใฝ่ต่ำนั่นก็คือหากเมืองไทยไร้ทาสคนในชาติย่อมเป็นสุขค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่บัวทองเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้ข้อแนะนำนะครับว่าปากผมนั้นต้องลดลงหน่อยทำไงได้ล่ะครับคุณแม่เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมจะน้อมรับคำของคุณแม่มาเพราะว่าทุกคำที่อาจารย์บัวทองหรือคุณแม่บัวทองของพวกเราพูดนั้นเรอค่าอมตะบัวทองนะครับแน่นอน ครับสำหรับในเรื่องของบุหรี่นะครับคนที่ตกเป็นทาสของบุหรี่คงจะชี้แจงกันลำบากเพราะมันฝังลึกเข้าไปในปอดแล้วเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวสูบบุหรี่แล้วอย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงกับพื้นผมเป็นห่วงแมลงสาบจะเป็นมะเร็งนะฮะ ทาสอีกอันหนึ่งนะครับ ทาสอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าจะพึงสังเกต ในสมัยนี้นั่นก็คือทาสภาษานะครับพวกนักการเมืองนะครับบอกว่าพ่อแม่พี่น้องพวกเราต้องการ development จังหวัดของเราเพื่อให้เป็น pattern ตัวอย่างผม expect ว่าจังหวัดเราต้อง perfect ให้สมบูรณ์แบบเป็นจังหวัดที่ civilization คนก็เฮนะครับให้รางวัลเป็นข้างๆรวมกันเป็นคู่ๆนั่นคือรองเท้านะฮะเรียบร้อยไปเลย ทาสอีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องของทาสอย่างเช่นนะครับเคยดูไหมครับพี่ศิลานีนะฮะจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับทุเรศจริงๆนะฮะ สวัสดีค่ะพี่ศิลานีขาหนูมีปัญหานะคะหนูติดตามคอลัมน์ของพี่มาตลอดปัญหาแต่ละปัญหาทุเรศจริงๆแต่วันนี้หนูได้มีโอกาสมาถามพี่ดีใจจริงๆค่ะ คือหนูได้มีโอกาสพบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะเมื่อเชงเม้งปีที่แล้วหนูไปเที่ยวสวนสยามค่ะหนูชอบสไลเดอร์นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาลื่นตามหนูตลอดเวลาเลยแต่หนูไม่แน่ใจหนูเลยวิ่งขึ้นวิ่งลง50รอบเขาก็ลื่นตามมาตลอดนะฮะหนูมึนไปหมดเลยค่ะพอลงมาข้างล่างเขามายืนข้างๆหนูยิ้มให้หนูหนูอ้วกเลยค่ะนะฮะ เขาขอเบอร์โทรศัพท์หนูแต่ด้วยความเป็นกุลสตรีหนูเลยให้ที่อยู่เข้าไป หนูไม่สนใจหรอกค่ะแต่ก็เฝ้ารอคอยเขามาหาหนูเขาจับแขนหนูค่ะหนูก็ไม่สนใจหนูจะดูใจเขาเขาจับขาหนูหนูก็ไม่สนใจหนูจะดูใจเขาสุดท้ายมันเลยดูใจหนูค่ะ ครับ ก่อนจะกลับนะคะเขารังแกหนูค่ะเขาอยากให้หนูเป็นของเขาหนูบอกอย่าเลยให้เขาเป็นของหนูดีกว่า ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเหล่านี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สนุกสนานแต่ก็เกิดขึ้นแล้วในสังคมคนไทยเรานั่นคือทาสสังคมทาสอารมณ์และทาสความคิดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการเลิกทาสที่เป็นรูปธรรมนั้นองค์พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลรัชกาลที่5ท่านทรงเลิกไปแล้ว ทาสเป็นนามธรรมที่อาจกำลังครอบงำจิตใจท่านอยู่จะได้รับการปลดปล่อยไปสู่อิสรภาพหรือไม่ธรรมะเท่านั้นจะเป็นสิ่งสร้างสรรค์แต่ใครจะเป็นผู้สร้างเสริมคำตอบอยู่ที่ตัวท่านแล้วขอบคุณครับ
เมื่อสักครู่นะคะอาจารย์บัวทองได้พูดถึงเรื่องเดี๋ยวนี้คนติดยาเสพติดนะอะไรมีเฮโรอีนฝิ่นกัญชายามาทินเนอร์เดี๋ยวนี้มี magic paper เพิ่มขึ้นอีกอย่างรู้จักไหมลูก เนี่ยไม่รู้ก็รู้ซะมันเข้ามาทางพัทยานะคะบางแสนแล้วผู้ชายเนี่ยจะมาขายให้ผู้หญิงดมมันเหมือนกับกระดาษแผ่นเย็นค่ะแผ่นละ20 บาท พอดมเข้าไปแล้วมันจะติดนะคะพอติดแล้วไม่ใช่20แล้ว200ก็ต้องให้ 2,000 ก็ต้องให้ 20,000 ก็ต้องให้มันจะเอาตัวก็ต้องให้ พอวันนั้นไปบรรยายที่โรงเรียนอาจารย์เขาคอยดูท่าทางเด็กเพราะว่าถ้าดม magic paper เนี่ยอาการมันจะเหม่อลอยอะค่ะวันนั้น ไม่ทราบยังไงอาจารย์ซัดเด็กสาวพัวพัวพัวไปเด็กอาจารย์ตีหนูทำไมฮะเธอบังอาจดม magic paper ใช่ไหมเปล่าฮะหนูอ่านจดหมายแฟนฮะ อาจารย์ไม่ได้ดูเลย เพราะว่าถ้าที่ดมนะถ้าดม magic paper มันจะตาลอยลูกระดมจะอย่างเงี้ยมองแล้วมันจะเหม่อแล้วก็ อย่างนี้อาจารย์ต้องสังเกตนะคะถ้าประเภทมาแล้วก็ ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้จดหมายแฟนแล้วนะฮะอาจารย์โอภาสนะอาจารย์โอภาสมาเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งแหมไปอะไรฮะไปเที่ยวแล้วก็อุ้ยอะไรสารพัดสารเพนี่สงสัยถ้าไม่เจอผู้หญิงคนนั้นเองคงเล่าไม่ละเอียดอย่างนี้หรอกใช่ไหมต้องเจอเอง โอ้อาจารย์อนุชิตไม่ได้ตกเป็นทาสของอะไรเลยเงินก็ไม่ตกเป็นทาสของน้ำเงินเพราะฉะนั้นพูดเสร็จวันนี้ไม่เอาเลยยกให้พี่บริจาคเลยใช่ไหม เมืองไทยไร้ทาสแล้วจริงหรือ เดี๋ยวนี้เป็นไงเป็นทาสวัตถุนิยมรายรับไม่พอกับรายจ่ายซื้อเข้าไปสิไอ้ตู้เย็นอะไรต่างสารพัดเลยมันอะไรเด็กคนนั้นตะโกนมาแล้วมาแล้วรู้ไหมอะไรฮะ มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้วไม่กี่วันพ่อพ่อมันยกไปแล้วมันยกไปแล้ว ไม่มีเงินผ่อน อะไรผ่อนได้ผ่อนหมดจะใช้ยังไม่เสร็จเลยหม้อไฟฟ้าใช้ยังไม่ทันช็อตเลยยกไปแล้วตกเป็นทาสของความโกรธนะบางคนโกรธใครพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้โกรธนะใครเดินมาไม่ตั้งใจเหยียบขานิดนึงโกรธใช่ไหมบ้าทุเรศไม่เห็นได้ไงนี่เหยียบตีนฉันเนี่ยเขาตกใจขอโทษผมนึกว่าผมเหยียบตีนหมาทุเรศที่สุดเลย มาหาว่าเหยียบตีนหมาไม่เป็นไรหรอกฉันก็นึกว่าหมาเหยียบตีนฉันเหมือนกันนั่นแหละอ้าวพอกันพอกันนะไม่มีอภัยกันเลยธาตุโมหะคือความหลงหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสซึ่งไม่จีรังยั่งยืนเลยเพราะฉะนั้นบางคนจึงไม่รู้แล้วว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกพี่ป้าน้าอามันสมสู่การเยี่ยงเดรัจฉานเพราะความหลงนี่เองนะคะเนี่ยทำบาปทำกรรมไปปล้ำลูกเขาเมียใครก็ไม่รู้นะคะเป็นธาตุของความเชื่อศรัทธาแปลว่าความเชื่อเพราะฉะนั้นเราจะเชื่ออะไรให้เชื่อด้วยปัญญานะปัญญาคือเชื่ออะไรเชื่อในเรื่องของกรรมเชื่อผลของกรรมนะเชื่อเรื่องกรรมคือการกระทำของตัวเองเชื่อผลของกรรมผลจากการกระทำของตัวเองเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของของตนไม่มีใครมาดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรไปได้ถ้าตัวเองไม่ได้ทำเหตุไว้อย่างนั้นและประการสุดท้ายให้เชื่อในความตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเป็นปรมัตถธรรมเป็นสัจธรรมที่ถ้าเราปฏิบัติตามเดินตามองค์มรรคแปดแล้วเราจะพบความสุขที่แท้จริงจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คนที่รู้ตัวว่าตกเป็นทาสแล้วยังฉลาดยังคิดยังดีกว่าคนที่ชอบทำผิดเพราะยอมให้จิตมันตกเป็นทาสค่ะ